วันนี้จะพามาชมสวนผักของที่บ้านคุณรตีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าที่สวนเรามีอะไรบ้าง เดินเข้ามานะคะนี่เห็นต้นมะม่วงต้นนี้ต้นใหญ่เลยค่ะ ปลูกได้หลายปีละ อันนี้เป็นพันธุ์น้ำดอกไม้นะคะ ก็ออกลูกออกดอกออกผลให้เราได้รับประทานหลายรุ่นแล้วค่ะ เห็นนะคะ แต่ก็ไม่ดกเท่าไหร่ เดินเข้ามาตรงนี้ ต้นนี้ จำชื่อไม่ได้ น่าจะเป็นว่านจักรพรรดิหรือเปล่าคะหรือใคร มีชื่อเรียกว่าอะไร ถ้าเราเรียกผิดก็ช่วยแนะนำมาด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ปลูกโอ้ยจำไม่ได้ค่ะ ตั้งแต่อยู่บ้านเก่าไม่รู้ย้ายกี่บ้านละนะคะ สรุปว่าอายุเขาไม่น่าจะต่ำกว่า 20 ปี ต้นนี้นะคะถัดมาค่ะ กระถางเหล่านี้เป็นตะไคร้นะคะ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ ได้ประมาณ ยังไม่ถึง2 สัปดาห์ค่ะ อันนี้ตะไคร้แบบใส่แกงค่ะ ถัดมาตรงนี้เป็นตะไคร้หอม อันนี้ปลูกยังไม่ถึงสัปดาห์นะคะ ถัดมาอันนี้ต้นนี้ไม่รู้เป็นมิ้นท์หรือเปล่านะคะ นี่ก็เป็นตะไคร้ที่เราใส่แกงนะคะ ต้นที่เห็นตรงนี้นะคะ คือต้น ทับทิม นี่ค่ะ ปลูกใส่กระถาง ไม่น่าจะหวังออกลูกออกผลนะคะ น่าจะหวังแค่ว่ามีต้นทับทิมไว้ที่บ้านเฉยๆดูกระถางตรงนี้ก่อนนะคะใกล้ๆเรานี่ค่ะ อันนี้ผักกุยช่ายนะคะ ปลูกออกมา น้องจากขอนแก่นให้มาค่ะ ต้นหอมอย่างเงี้ยตายหมดละ อันนี้ <laughs> ดูค่ะ กระถางที่ห้อยๆแขวนๆอยู่นี่ อันนี้ว่างเปล่าค่ะ ตรงนี้ปลูกสะระแหน่นะคะ แต่ตายไปหมดแล้ว อันนั้นก็เหลือยอดเดียว ไม่รู้จะรอดไปถึงวันไหนนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงดินตรงเนี้ยในกระบะที่เป็นต้นมะม่วงนี่นะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นกระชาย ก็มีหัวมีอะไรให้เราได้รับประทานบ้างแล้วนะคะเดินไปด้านโน้นเลยค่ะ ที่เห็นนี่อยู่ในกระถาง นี่ค่ะ อันนี้กระถางนี้ไม่รู้ปลูกอะไร แต่ไม่ขึ้นนะคะ ถัดมาค่ะ อันนี้เป็นผักเคลไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อันนี้แหละไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า ใครจะช่วยออกเสียงให้ถูกต้องบอกมานะคะ ออกเสียงว่ายังไง อันนี้ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะคะนี่มี3ต้นอยู่ด้านนี้ ตอนซื้อมาแรกๆต้นนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ซื้อมาจากงานเกษตรที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อันนี้ต้นแรกเนี่ยต้นใหญ่มาก ซื้อมาต้น250นะคะ ต้นนี้ก็เล็กรองลงมาก็150 บาท ต้นนั้นเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นต้นมะม่วงแต่ยังเล็กอยู่จำไม่ได้ว่าปลูกกี่ปีแล้ว น่าจะประมาณ3 ปีแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ออกดอกออกผลนะคะ นี่ก็เป็นไม้ประดับเล็กๆน้อยๆไม่รู้ต้นอะไรไม่รู้จักชื่อนะคะ นี่เหมือนกันนี่ค่ะ ใครรู้จักชื่อก็ช่วยบอกด้วยนะคะ ว่าต้นอะไรบ้าง ต้นนี้ก็สวยนี่ค่ะ สีเขาสวย อันนี้ก็มีออกดอกตลอดทั้งปีนะคะ ก็สวย ต้นนี้เช่นเดียวกัน ไม่รู้จักชื่อนะคะช่วยบอกชื่อกันมานะคะ ว่าต้นอะไรบ้างถัดมากระถางด้านนี้ อันนี้เป็นใบแมงลักค่ะ ดู โอ้ยหนอนกินหมดเกลี้ยงเลยค่ะปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นไม่งอกไม่งามนะคะ ใครมีวิธีที่จะปลูกให้งามให้งอกให้เงยก็ช่วยแนะนำกันมานะคะ ถัดมาค่ะ กระถางนี้นี่ค่ะ โอ้ยน่าสงสารไหมคะ อันนี้ปลูกเมื่อไหร่ก็ไม่งามเมื่อนั้น ช่วยแนะนำกันมานะคะ ว่าจะทำยังไงให้งอกงาม นี่ค่ะ มีตั้งหลายกระถาง แต่ก็ไม่งามไม่สวย ถัดไปโน่นเป็นขิงค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเช่นเดียวกันต้นที่2ต้นเล็กๆอันนี้ก็ปลูก3 ปีแล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ออกดอกออกผลกัน นี่มะยมก็ตัดให้เหลือแต่ตอเขาก็แตกใบออกมาอย่างนี้ค่ะ ก็เก็บใบนะคะไปทำน้ำผักผลไม้สกัดในตอนเช้าถัดมาค่ะกระถางเหล่านี้เหมือนว่างเปล่าแต่เพิ่งปลูกค่ะเมื่อวาน2กระถางนี้เป็นโหระพา รอดูนะคะว่าจะขึ้นไหม2กระถางนี้เป็น ไม่รู้เป็นอะไรเป็นบีทรูทหรือว่าเป็นบรอกโคลีก็ไม่ทราบนะคะเพิ่งเอาเม็ดลงไป2ต้นนี้คือโหระพาแต่ก็ยังไม่งอกงามเท่าไหร่ตรงนี้เป็นหอมเราซื้อหอมหัวใหญ่ๆอะค่ะเหมือนหอมแขกที่มันแตกหน่อแล้วจากทางร้านเข้ามาแล้วก็มาปักลงดินแต่ว่าก็มีต้นงามแล้วก็ต้นไม่งามบ้างนะคะ ดูมองไปด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็จะมีกระถางอยู่ใต้ต้นมะม่วง อันนี้สาระแหน่แต่ตายไปหมดแล้วค่ะ อันนี้ผักขึ้นช่ายหรือผักชีก็ไม่ทราบนะคะอันนี้เหมือนกันอันนี้เป็นผักชีฝรั่งแต่ตายไปหมดละ นี่เป็นผักชีลาวนี่เห็นไหมคะตัวการนี่แหละค่ะหอยทากเยอะมากค่ะที่สวนเรานะคะ นี่ต้นมะม่วงมะม่วงต้นนี้ต้นใหญ่แล้วค่ะปลูกมาหลายปีก็มีลูกมีผลออกมาละนะคะต้นนี้ชื่อโชคอนันต์ นี่นะคะ สองต้นนี้สองกระถางฝั่งนี้ก็เป็นผักเคลนะคะนี่รอดูว่าจะงามไหมซื้อมาต้นเล็กๆนะคะต้นละ50 บาท ทีนี้ดูมองไปด้านโน้นค่ะตรงนี้ยังว่างเปล่าอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นที่ทิ้งหญ้าทิ้งขยะใบไม้ใบตองเอาลงตรงนี้เลยนะคะแล้วต้นกระถินแล้วก็ตัดไว้ตลอดนะคะไม่ให้เขาใหญ่โตขึ้นมาเพราะว่าที่ดินเราไม่เพียงพอต้นมะรุมเช่นเดียวกัน มะรุมนี่ก็เก็บแต่ใบ เอาไปทำน้ำผักผลไม้สกัดดื่มในตอนเช้านะคะนี่ค่ะตรงนี้ยังว่างกันอยู่ส่วนแปลงนี้นะคะเป็นผักบุ้งค่ะ นี่นะคะ โอ้นี่แหละที่นำความภาคภูมิใจมาให้แก่เราก็คือเราปลูกได้งาม ไม่ทราบว่าเขาจะโตขึ้นมาแล้วเขาจะงามแบบนี้ไหมนะคะตอนนี้ยังเล็กอยู่ยังงามอยู่นะคะมองไปด้านโน้นค่ะมะละกอต้นนี้ก็ไม่ออกลูกออกผลนะคะถัดมาด้านนี้นะคะกระถางนี้เอามาตั้งให้โดนแดดหน่อยคือโรสมารีนนะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่า <laughs> เรียกชื่ออะไรถูกๆบอกด้วยนะคะ ถัดมาค่ะแปลงนี้ตรงนี้ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะคะไม่ขึ้นดินเดียวกันอะไรเดียวกันหมดแต่ปลูกเม็ดอะไรก็ไม่ขึ้นนี่ค่ะ ขนาดผักชีลาวปลูกอย่างเงี้ยยังไม่ขึ้นเลยดูค่ะ เม็ดผักกาดที่เราปลูกไว้ก็ไม่ขึ้นส่วนด้านนี้นะคะนี่ค่ะให้สังเกตเป็นแปลงเดียวกันดินเดียวกันแต่ตรงนี้ไม่ขึ้นถัดมานะคะเนี่ยก็ขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนี่เห็นไหมคะตรงนี้เป็นผักกาดไม่รู้ผักกาดอะไรเดี๋ยวรอดูตอนเขาโตแล้วก็มีต้นพริกแซมมาด้วย1ต้นถัดไปนะคะอันนี้เป็นฟักทองมีอยู่ต้นเดียวเขาขึ้นมาเองค่ะ นี่นะคะเขาขึ้นเองค่ะตรงเนี้ยแล้วก็เลยปล่อยให้เขาโตเขาก็โตจริงๆแสดงว่าเขาแข็งแรงมีดอกออกหลายดอกแล้วค่ะเนี่ยแต่ผลเนี่ยยังไม่เห็นเมื่อเช้าเห็นอยู่ผลเล็กๆผลหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละค่ะนี่เห็นไหมคะตรงด้านในอะค่ะมีลูกเล็กๆออกมาแต่รอดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้คือต้นมะกรูดนะคะต้นเล็กๆค่ะนี่ก็พอมีใบได้เก็บใส่แกงกันบ้าง และตรงนี้ไม่รู้ต้นอะไรจะขึ้นมาบ้างรอดูค่ะและกระถางนี้เป็นพริกนะคะเราเพาะกล้าด้วยเมล็ดแต่ว่าเหลืองไปละดูค่ะเอามาปลูกนะคะตอนนั้นย้ายมาปลูกตรงนี้ตายเกลี้ยงเลยค่ะไม่เหลือนะคะส่วนด้านนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนี่ค่ะก็เป็นที่ทิ้งขยะทิ้งใบไม้ให้เป็นปุ๋ยก่อนแล้วก็มีต้นมะละกอหนึ่งต้นดูค่ะ ออกลูกมาละแต่ว่าไม่รู้จะติดหรือเปล่าไม่รู้จะโตไหมนะคะดูฝั่งนี้ค่ะกะเพราเยอะมากนะคะต้นใหญ่ๆเยอะจริงๆนี่โอ้ต้นใหญ่มากต้นนั้นนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นต้นมะม่วงจำไม่ได้ว่าชื่อพันธุ์อะไรก็ปลูกประมาณ3 ปีแล้วค่ะแต่ยังไม่มีลูกยังไม่ออกดอกนะคะดูต้นมะละกอต้นนี้สงสัยจะได้ตัดทิ้งค่ะสูงผอมเชียวแล้วก็ไม่ออกดอกออกผลนะคะ ตรงเนี้ยกะเพรานี่งามจริงๆ ต้นใหญ่ๆใบดกๆนะคะดูหน้าฝนปีนี้ฤดูฝนปีนี้คงจะออกเยอะอะค่ะถัดมาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนค่ะ กระบะหรือกระถางข้างล่างนี่เป็นใบเตยนะคะเป็นใบเชอพลูนู่นค่ะกระถางใหญ่แล้วก็ออกเยอะมาก แล้วก็ด้านหน้าเรานี่เป็นต้นมะนาวนะคะมะนาวก็ยังไม่ได้ออกดอกออกผลมีเพื่อนบอกว่าปล่อยให้เขา ไม่ได้น้ำได้ปุ๋ยสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นก็ใบเขาจะร่วงแต่ของเรางดไปเกือบ2 เดือนก็ไม่ร่วงนะคะก็เลยกลับมาให้น้ำให้ปุ๋ยให้อะไรลองดูตอนนี้ ใครมีสูตรอะไรที่จะให้มะนาวดกบอกมาด้วยนะคะตอนนี้เพิ่งเริ่มที่จะผสมอะไรบ้างล่ะเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสแล้วก็นมเอาฉีดดอกฉีดใบแล้วก็รดตรงโคนต้น <laughs> ดูนะคะว่าเขาจะออกดอกออกผลกันไหมนี่ค่ะมะนาว2ต้นมีมะละกอแซมมาด้วยแต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะไม่มีลูกไม่มีดอกออกมาเลยนะคะมะนาวอีกต้นหนึ่งอยู่ด้านโน้นเห็นไหมคะใบเชอพลูเยอะเลยนะคะ นี่แต่ตรงนี้ดูค่ะเราก็ทำเป็นกระบะนะคะสำหรับที่จะปลูกผักปลูกต้นไม้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไร ก็เลยเป็นที่ทิ้งขยะไปก่อนนะคะเดี๋ยวก็คง ตัดให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอันนี้กิ่งเหล่านี้กิ่งมะนาวที่เราตัดลงจากต้นมะนาวค่ะ แล้วก็จะทำให้เขาย่อยสลายหรือเอาดินมากลบเพื่อปลูกพืชปลูกผักอื่นต่อไปนะคะ อันนี้ต้นเล็กๆเนี่ยคือต้นยอเราจะคุมกำเนิดไว้ค่ะไม่ให้เขาโตเขาจะอยู่อย่างนี้แหละค่ะค่อยๆเก็บใบทีละเล็กละน้อยไป ใบชะพลูก็เยอะค่ะฝั่งโน้นมองย้อนขึ้นไปนะคะทีนี้มาดูฝั่งนี้ค่ะดูแปลงนี้นะคะ เราเอาตะไคร้มาลงแต่ปรากฏว่าตะไคร้ตายหมดเลยค่ะเหลือต้นเดียวแค่นี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะมองไปอันนี้น่าจะเป็นมะเขือเทศต้นอ่อนที่เพิ่งขึ้นมานี่ค่ะเขาคงขึ้นเองอะค่ะเม็ดเขาคงติดมากับดินอย่างเงี้ยเราไม่ได้ปลูกนะคะถัดไปก็เป็นใบบัวบกค่ะนี่เห็นไหมคะปลูกไว้2กระถางเลยถ้าไม่งามก็ให้มันรู้ไปนะคะอันนี้ก็เป็นมีกะเพราอันนี้เขาขึ้นเองค่ะกะเพราเนี่ยขึ้นเองส่วนผักนี่ค่ะผักกุยช่ายเราเอามาปลูกค่ะรอดูนะว่าจะงามไหมว่าจะออกแตกกอออกไหมนะคะกะเพราก็ขึ้นเองผักโขมนี่ก็ขึ้นเองนะคะ นี่ดูเขาจะงามหรือเปล่า ดูด้านนี้ค่ะ อันนี้ผักแพรว ปลูกนะคะ อันเนี้ย แต่ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ นี่ใบแมงลักค่ะ มีต้นนี้แหละค่ะ พอจะพึ่งพาอาศัยได้ ดูแล้วเขาจะงามขึ้นเรื่อยๆนะคะ พริกมีต้นเดียว ต้นนี้เมื่อก่อนเนี่ยดูจะตายแล้วค่ะ แต่ต่อมาก็รดน้ำใส่ปุ๋ยเขาก็กลับขึ้นมางามแล้วค่ะ กลับขึ้นมาเขียวละ ดูว่าเขาจะออกผลออกดอกออกลูกไหมนะคะ แล้วก็ดูค่ะ มีมะละกออยู่3ต้น แล้วก็ใบเหลืองยอดเหลืองไปหมดละ ใครมีวิธีปลูกมะละกอ หรือใช้วิธีการอะไรที่ให้มะละกอออกลูกออกผล งามๆดกๆ ช่วยแนะนำกันนะคะ มาดูด้านนี้กันนะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นว่านหางจระเข้ค่ะ ปลูกในกระถาง แต่ก็ยังไม่งามนะคะ ยังเป็นกอเล็กๆต้นเล็กๆอยู่ สงสัยจะต้องเอาออกจากกระถางหรือเปล่าเนี่ยนะคะ แต่ปลูกใส่ดินก็ไม่งาม หรือว่าดินเราไม่ได้ใส่ปุ๋ย <laughs> นี่นะคะ อันนี้ต้นกะเพรา ดูขนาดต้นกะเพรายังหงิกยังงอเลย ยังไม่งาม แมลงเยอะหอยทากเยอะค่ะ และกระบะนี้นะคะ ยังว่างอยู่ ก็เอาทิ้งใบไม้ใบหญ้าเศษอาหารนี่แหละค่ะ ทิ้งกองๆลงไป ถึงเวลาที่เราอยากปลูกอะไรก็ค่อยเอาดินมาลงนะคะ ด้านนี้เช่นเดียวกันนี่ค่ะ
นี่ก็คือบรรยากาศที่สวนอยู่รอบๆบ้านคุณรตีนี่แหละค่ะ เป็นสวนเล็กๆค่ะ แต่เราก็ได้ใช้เวลาของพวกเราทำเป็นงานอดิเรก เดินดูสวนในตอนเช้าตอนค่ำก็เพลิดเพลินเจริญใจไปนะคะ และถ้าใครมีอะไรที่จะแนะนำในการปลูกพืชผักสวนครัวต่างๆ ก็ช่วยกันแนะนำมาด้วยนะคะ ผักจะได้งาม ขอบคุณในคำแนะนำต่างๆล่วงหน้านะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ